สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบกันคือเก่าป่าลุงกับซ่องบ่าวขวัญป่าลุงเอ้ย ซ่องบ่าวขวัญบ้านนา
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอาสบายดี มามือเจอมาก
มากันเบิดเฮือนเลยป่าลุงเอ้ยบ้านเฮือนเฮา
มา
สบายดี
เห็นไก่เห็นบอก
เฮ้ย
สบายดีพี่น้องทุกคน
สบายดี
มาจอบมาจอบคนโชว์
มาจอบร้านร้านโชว์
พุ่นละทายเอาเพิ่นพุ่นละ
สบายดีพี่น้อง
ทายเฮาก็อย่า
พี่นายมันตะเวนเด้อ
มาเผาน้องทรายป่าลุงเอ้ย
โอ้ทำไมตำหู
ได้ยินว่า เพิ่นบ่สบายอีกแล้วว่าซั่น
หรือมาเพื่อนเพิ่น
แม่น
ที่ข้องประเภทนี้บ้านเฮาเนี่ยนี่มีแต่เอื้อยแต่อ้ายน้อง
มานำกันนี่ก็มีแต่เอื้อแต่น้องกันหั่นแหละป่าลุงเอ้ย มาเบิ่งมาแย่งซอยกันแม่ว่า
นางเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนเนาะ
อืม ที่บ้านเฮาทำนองบ้านเฮาแบบนี้
ส่วนเฮือนเฮาก็เหลือแต่น้องมวยป่าลุงเอ้ยอยู่เฮือนเพิ่น เฮาก็บ่จะคอยให้เพิ่นมาปานใดเนาะกลางค่ำกลางคืน
โอ้ตินกับเพศเลยห่อสองพัน
น้องชายเพิ่นก็นอน
สามห่อหา
นอน
ได้ยินว่าบางค่ำนี่ บ่สบายว่าซั่น
มันมีสามเถื่ออะไรติ
สามเถื่อแล้ว
สามเทื่อ
แต่เฮากินจำสุกเมื่อให้ได้แหละกัน
เออ เป็นมาอีกแล้วป่าลุงเอ้ย หลังจากที่บ่าวขวัญนั่นกินตำข้าวปุ้นนั่นแหละ เมื่อแป๊บเดียวหนึ่งเพิ่นก็ มีอาการขึ้นอีกแล้ว
ระเบิดยังไม่มีทางเลยเนาะจะไปนอนกองพึ่งกองเพียงนะ
เข้าสู่หน้าหนาวป่าลุงเอ้ย ไปไสมาไสก็ลำบากซุมื้อนี้
หนาวบ่
หนาวจัด
หนาวแล้วปุ่มหัวหัว
ยายเพิ่นแฮ่งคักป่าลุงเอ้ย ได้ยินว่า
หนาว
เพิ่นได้ไปผ่าตีนป่าลุง ยายเพิ่นน่ะ
ถ่ายบ่มือป้า
โอ้ยนี่ดิ
พูนจุลูอยู่
ไปอีกแหละ มาอีกวันฮะ
คนนั้น
มันมันนี่เห็นบ่ เนี่ยยังบ่เห็นคือเก่าอยู่
ไปอีกมันนี่ก็ดิ
เพิ่นไปหาอันน่ะป่าลุงเอ้ย ไปหา ตบเบ็ดหรือว่าหาหน่อไม้หั้นแหละ
ไม่ทางตีน
ไม้ทางตีน
คนกบ
อันนี้ก็คู่หูเพิ่นป่าลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
แม่บ่าวหมู่ คือว่าคันได้ไปแหละเห็นเพิ่นเบิดซองแหละคู่หูเพิ่น
ขู่มา
มาอื่นนี่ว่าสิไปแต่บ่ได้ไป
เป็นไง
ไปสังฆทานเพื่อนเขานางผองเขาสังฆทานตอนเพล
เพื่อน
โอ้ยมองลูกขน่อยไปนะส้นเตาเตาเพื่อนเขา
อืม
สังฆทานบ่
อืม
ระเบิดยูโรถ้าแกได้มันก็วิทย์แล้วยูโรเยอะเลยแหละ
ส่วนน้องชายปะลุงเอ้ยนอนจุ้ยเลยสามเถื่อได้มื้อนี้
นอนแล้วบ่มีเหือมีแห้ง
บ่มีเหือมีแห้งเนาะ
บ่ได้กิน
เขาบ่ได้กิน
ไม่แต่
บ่ได้กินแต่บ้าน
เขาสองมือหนึ่งสองมือเลย
แล้วว่านี่คือว่า
เขากินแต่ว่านี่มันนี่บ่ได้กิน
คนกิน
บ้านนี่กินอยู่ว่าน
ทีละน้อย
แต่ไปสร้างก่อนนะบ่ทันเขาบอกว่า
คนโต
มื้อวานนี่แปลกได้เห็นเพิ่นกินข้าวหลายอีหลีเนาะ
แล้วติ๊บนึง
ติ๊บหนึ่ง
กินกัน
ไป
เอาก่อน
อยากเราซ้อม
ก็บ่เออบ่อีจะทำกินเนาะก็บ่เอิ้นเพิ่นกินเฮ็ดจังดีเนาะในตะเวนน่ะก็เลย
เอิ้นไปกิน
ชั่ว
นางแหล่เอิ้นเลยเด้
อยากมาเพิ่นบ่อยาก
ส่วนปาลี่นี่คือสิมานอนนี่เลยเนาะมานอนเผา นอนคู่มื้อได้นี่เนาะ
แม่น
ลูกชายเพิ่นกับปาลุง
ดีมาแรกเลยเนาะ
เพิ่นก็มานอนพี่มานอนเผาน้องชาย
ลีนี่แม่ปลีลูกนาง
ไปดีดีเนาะได้ดีปลาลูกสูงคนเลย
มันหนาวเฮ้ยเนาะมันหนาวนอนเพิ่นว่าเฮาก็ยังบ่อยากลุกปะลุงเอ้ย
เมื่อคืนเขาสอดซองเมื่อคืนเขาหัวมาเขาห่อปึกปัดออก
มาแต่ฉีดวัคซีนแล้วก็ปวดแถวแขนนี่ ปวดโพดปวดโพ
ตีนแง่ๆอยู่ได้ตีนไงตามอยู่ได้
ปลาลูมาปลาลู
สั่นขาหรือขาสั่น
พัวพัวพัว
อาจารย์นกน่ะบ่อยู่ดึกปานใดมีแต่นอนอาจารย์นก
เก็ดในตะเว้นปะลุงเอ้ย
คืนนี้เบิ่งข่าวดึกแล้วขับปัน
มันนี่บ่บ่ให้พี่โทรศัพท์มาบ่
เบิ่งก่อนก็เป็นตะพัง
มีโทรทัศน์อยู่หลังว่าบนข่าว
เนาะมีโทรทัศน์อยู่หลังพักกันเบิ่งโทรทัศน์
เดี๋ยวกินเนาะ
แต่ถ้าบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์แต่ถ้าบ่มีโทรทัศน์
ลงมา
เขาถัดบ่
โทรทัศน์บ่มีบ่มีโทรทัศน์จักเทื่อบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
นี่อยู่โทรทัศน์มีจานเขียวจานตาย
บ่มีบ่มีโทรทัศน์
อาจารย์มันตาย
เลยบ่ได้เบิ่ง
โอ้เจ็บจักเดือนแล้วเฮ้ย
ยังมัน
เหงา
กองบ่ตายที่เอาใหม่อยู่
เคยเบิ่งแล้วเหงามาเบิ่งข่าวเบิ่งหยังเหงา
มันยาเงาแล้วมันบ่ได้เบิ่งแต่หลายปีห้าหกมาห้าหกปีแล้วบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์
มือจะพากันไปเบิ่งทำปากกาเปิดเบิ่ง
เบิดมือเบิดคืน
เจ้าอยากรู้อยากขา
คนใหญ่ปะลุง
พี่น้องมาจอบร้าน
มันบอกว่าเที่ยวเพื่อนบักเลินเที่ยวเอามื้อหน้า
ตะกี้น่ะไปกิน
เดี๋ยวเขาบอกขาจะ
ตะกี้น่ะข้ามมากินข้าวแล้วบ่ทันแลนไปเบิ่งกันเนี่ยเองปีนเพื่อนเขาขึ้น
ไปเบิ่งโทรทัศน์นะบ่
เบิ่งโทรทัศน์นะแล้วดีขึ้นไปคือว่าเออยานะทำมือดื้อจ้ากับบ่อยู่มาหาขึ้นเงินกระจับบ่ไปบัดนี้ ยากบ่เบิ่งบ่มีกับบ่เบิ่ง นี่นะโอ้ย
โอ้โห
ม่วนม่วน
มีสองจานแต่เบิ่งจานเดียว
พากูไปแน่เลยแล้ว
โทรทัศน์
ตะกี้น่ะไอ้นี่ไอ้รอเบิ่งนะ
มันบ่มีสองด้านแล้วไปซื้อจานใหม่มาใส่
อัน
โอ้พากูไปอีก อยู่เลยจอมบอกขาจะเสือ จะแต่ตาดูดูแล้ว
ก็แต่จะเพิ่นหน่วยแล้วตาย
ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงเก้าโมงปะลุงเอ้ย เดึกแล้วได้นี่ มื้อเว้นนี่ก็มาพี่เบิดมื้อเฮาก็ได้ ถ้ามาอีกสี่มื้อนี่ปะลุงเอ้ย
เรือสามเจ็ดสอง
ผงชูรสอาวนี่คือสิเบิดเลย
ใครเป็นผู้เห็ดนะ ใครเป็นผู้เห็ดนะ
มือตำมะฮุงแล้ว
แม่น ตำมะหุ่งสองมื้อ
จะโลกลง
มื้อนี่แห่งกลัวมื้อวานนี่ได้มื้อนี่
แม่นบ่ตำมะฮุงไปแก้
เบิดอยู่จองหนึ่ง
โอ้
เอ้าบ่แม่นเว้าได้มื้อนี้เนาะสองเสือใส่เนาะควรเนาะ
แม่นแม่น
บัดสุดท้ายโตลงเป็นกรรม
มือเย็นจะกินถาม
แม่มันจะหาหน่อไม้อีก
เอ็มแซ่บเฮ้ย เอ็มแซ่บมันก็เสียสางแล้วว่าเฮ้ย
ไม่
หน่อไม้
มื้อเฮาว่าสิไปหาเบิ่งหอยปะลุงเอ้ย หาเบิ่งหอยอัน
หัวเฉลี่เนี่ย
ไม่ลืม
บอกว่าน้อย
หอยเดือปะดุ
กันหนึ่งเอามันต้มแล้วบ่แซ่บ
หาหอยเดือจักสิได้หรือบ่ได้กะ
หนึ่งมาแหละ
จะได้กะรอลุ้นรอส้มกันในคลิปต่อไปปะลุง
มาเขาคะแนนนั่น เขาบวกหกนะ
แล้วมาจี
ได้ได้สามสิบปลายได้
บอก
อืม หอยเดือ
อีเงินได้เช้าเจ็ดอีอินได้เช้าสิบเอ็ด
ไทยก็ทำสิ
หิว
โอ้เขาไปหาอยู่ไสน่ะ
เขาหาที่ซี่
แล้วกุ้มเลย
เขาไปหาเพื่อนเนี่ย
อยู่ขึ้นทางผานี่
เขาไปลงไปบ่ทำไว้
อืม
อื่นนี่น่าจะไป
มือจะไป
คุดน้ำกินดินเรือหาน้ำโคน
อย่างไปเลย
ทุกอย่างเลย
สบาย
ในโพนก็มีอยู่ในโกนก็มี
มันจะบ่ห่วงหลดล่างเนอะ
เองคันไปเองลงหล่นแล้วเอง
ลงคือกันคนมาได้ทางลง ไปเขาเอาวันนี้ไปเก็บกี่ตัวเขาเขาบ่ได้ปะได้เขา
ไปบ่ได้
มันมีแต่การโลด
อืม
นั่นน่ะไปเพื่อบ่ได้เขาลง
มันมีหลายเขาไปหา
ไปฝุ่นโตมีอยากไปเลยเองถึงจะไปทางผี
ไปกับวันสุดก่อนเราบ่ได้อยากกันเป็นอย่างเป็นตี
บางหน้ามัน
เฮาเมื่อโลดเฮาอันเช้าเมื่อเช้ายังเฮานั่งโลดเฮาลุก
โม่ก็บักนิ้วเขาไปบ่
เฮาย่างบ่ได้เขาตีนเฮาโพ
บอกเขา
โพโลอยู่
ไปสิบอกเขาไปสู่
ย่างได้แล้วเอามาอ้างเอาวัน
ได้ กินต้มให้เลย
แม่นเขาว่าหอยเดือหลายดีได้
หอยเดืออยู่
แม่น
แซ่บเฮ้ยปัน หอยบุเดือน้องบัวลาวกับหอยเดือปลาหามานะบ่แซ่บ
เสียบ่
บ่ทอหอยเดือบ้านเฮา
พ่วงนะ
บ่แล้วหอยเดือก็คือกัน
คัก
หอยเดือก็แซ่บเบิดกัน
บอกเลย
มันกิน
ใส่ทวารเฮาบ่
บ่อันนั้นเด้
แซ่บที่สุด
บ้านเฮาน่ะมันเนาะ
แม่นมันมันกิน ลิ้นกินยังไป
กันนะครับอยู่อันทำพวง
กินหน่อยเดียวกินกับข้าวก็อิ่ม
แซ่บได้คักอหลีหอยเดือนี่
คมเฮ้ย
มันคมมันแซ่บ
อิ่มบ่
เดียวนะ
อิ่มบ่คม
อิ่ม
คมกระดิกกระเดียนนะเฮ้ย
อย่าไปนะ
กินมัน
พวกมันนี่คมมัน
แนวหมักก็เนาะกินยอมเอาแล้วอิ่มได้กินกับข้าวนะ
หมักยอม
อืมเอาบ่ได้กินมันบ่ได้กินโลได้กินหอยเดือ
ตัวละคำ
พูดอ้าวแห่งคักโตละคำปะลุงเอ้ย
ดีได้
อืม
ทั้งขี่ทั้งขี่ทั้งยัง
เฮ้ยห่วงอยู่แล้ว
เฮ้ยหอยยามนี่มัน
ยังว่าขี่มัน
มันบ่ขม
บ่ขมได้เฮาลองกินแหละบ่ขม
บ่ขมหอยยามนี่
เออ
ต้ม
เต็มหมด
เฮาก็ว่าเออเฮาบ่มักแต่ได้แต่เกิดขึ้นมาเฮาคม
พวก
บ่ขมหอยยามนี่บ่ขมมัน
มันอหลีแม่น
หอยยามนี่นะมันบ่คือยาม
ขี่มันแห่งมัน
อืมยามพ้นน่ะมันมันขมมะลิยามพ้นน่ะ
น้องน้ำโคกกินอะไรจะคน
มันกินเห็ดกินน้ำกินใบไม้อะนะ
พอมาวันนี้ก็สมมาพักควรแล้วปะลุง
สามคือ
บ่ควันก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี
มาดี